Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาหรือวัยรุ่นดูไบหรือวัยรุ่นชานไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วคนดู หวานจ้อยเลยไหมจ๊ะคนดู แจ่มจัดเลยนะครับ ก็เอาวิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่อ่าสนใจเราก็ไปโหลดกันมาได้นะท่านผู้ชมนะอืมลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมนะเออผมทำสอนไว้แล้วนะครับ คนดู อืมเดี๋ยวจะบอกว่าพี่โค้ชไม่เห็นสอนอะไรเลยสอนไปแล้ว คนดูพี่ไม่อยากจะมู่พี่สอนไปแล้วนะจ๊ะอย่ามามั่วเด้อ เฮ้บอย เอาล่ะคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ไปเว้ยเดี๋ยวผมตั้งตั้งค่าไว้แล้วนะ สวยสวยเขาเรียกพีคไปยิง
爆能器落在A 区。
อุ้ย
部署炮塔。
สวยล่วง
解决贤者。
เย้
爆能器落在 A 区。
สวยล่วง สวยล่วงโอ้โหเก็บสามเก็บสี่
发现敌人。
เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ยกระสุนหมด สวย
守方获胜。
<laughs> ยิงยังกระสุนหมดอ่ะไอ้บ้า เฮ้ยแป๊บนึงผมปรับปุ่มก่อน
这下我知道自己的治疗能力有多乏。
อันนี้มันขึ้นไปบังว่ะ เอาไงดี ไปตรงกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมปรับปุ่มก่อน เฮ้ยโหซื้อไม่ทันเลยบ้าเอ้ย
放置哨兵。爆能器已部署。永别了，猎枭。还剩一名敌人。
สวยอุ้ย ทำนี้ทำนี้เพื่อนหวานเจี๊ยบ เอาหน่อยเอาหน่อย เย้วู้ฮู้โอ้พี่โคเอาแต่ปั๊บปุ่มมายุ่งอยู่กับการปั๊บปุ่มนะคนดู
守方获胜。在哪儿？
再接再厉，
เดี๋ยวผมจะเช็คเช็คเช็ค mark ตรงนี้
不懈奋战。
ผมต้องตั้ง check mark ให้มันสูงขึ้นเออให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อย
可以帮我买这个吗？
นี่มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไว้ตรงนี้แล้วกัน ไป ซื้อสไนก่อนนะครับกับเกาะ
轻松愉快。
ต้องใช้ต้องใช้
在这儿。在 A 爆能，成功致盲，
แป๊บนึง
单人治疗。
ยิงเข้าไปก่อน
爆能器已部署。
สวย
完美接力，太棒了！还剩一名敌人，最后一人。
ไม่รู้มันไปไหนนะคนดู อันนี้พี่ก็รับเติม วี พี เอ็น อยู่นะครับ อุ้ยมันอยู่นู่นนี่มา
力挽狂澜。
หวานเจี๊ยบ ผมลืมดู คนดูโทษที อันนี้พี่รับเติม วี พี เอ็น อยู่นะสำหรับใครที่สนใจนะครับเติม วีพี
如同太阳一般耀眼。
เอ็น มาเติมกับพี่ได้นะคนดูนะ เป็น ยู ยู Booster นะครับ เติม วี พี เอ็น นะฮะท่านผู้ชม อ่าฟึบ โอ้ไม่มีใครเฝ้าฝั่งนู้นเลยนี่ว่า
警报器已布置。
แล้วก็เกมนี้นะครับก็ Richman Shop เอ่อรับเติมอยู่นะครับ
部署炮塔。
Valorant Mobile นะท่านผู้ชม เอานี่เอาเอาบางลงหน่อยเหลือสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
闹够了吗？该结束了。 Fire in the hole！爆能器落在A 区，还剩一名敌人。
ระวัง หวานเจี๊ยบคนดู สวยฮะ
完美团灭。
ยูฮู
我的大招好了。瞧，他们破绽百出。
โดดชิวๆเอ้ยเดี๋ยว
可。
ปรับเพิ่มปรับเพิ่มอย่างนี้นะผมต้องจูนเนี่ยคนดูจูนปุ่มจนกว่าผมจะ อ่าถนัดนะ เย่ปุ่มอันนี้ปุ่ม reload กระสุน reload กระสุนนี่ขอใหญ่ขึ้นมาหน่อย ห้าสิบ ตรงนี้พอโอเค เรียบร้อยครับไป ซื้อนี่ไหม
警报器已布置。
Nobody nobody sign
放置哨兵。倒计时开始。
นี่แหละ สโลหมดแล้วติดสโลหมดเลยนะน่ะ
爆能器落在 B 区。
再会。
还剩一名敌人。
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาหึ
爆能器已部署。
สวยล่วงหวานเจี๊ยบพี่ระแวงอ่ะพี่พี่พี่มองอะไรอะครับ <laughs> ว่าแต่ฮิกเอาเว้ยเอาเว้ย
倒行逆装弹。
โอ้พี่โคกแม่งโหดจัดเอ็ม
守方获胜。
วี พี แน่เลยรอบนี้โอ้โหสิบตายศูนย์อ่ะเฮ้ยสิบตายหนึ่งเปล่าวะสิบตายศูนย์นะครับสิบตายศูนย์
训练很有成果。
นี่แล้วเล่นอยู่ฝั่งนี้นะครับมันเล่นง่ายกว่านะ
部署警报器。
Very good boy ไอหุ่นนี้แบบไอหุ่นนี้แบบวิ่งโคตรดีอ่ะทำงานดีจัด
部署炮塔。不可救药的鼠辈。
เอาไปเพื่อน
这里有枪。
ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
爆能器落在 A 区。
แม่งอัดกันอยู่ด้านในอ่ะเต็มเลย
在这儿。
ถ้ามันโผล่มันตุยนะคนดูหน่อยผมเล็งไว้รอแล้ว
还剩一名敌人。
สวยหวานเจี๊ยบ
守方获胜。
<laughs> มันวิ่งไม่ได้อะคนดูไปมุมไหนก็โดน
上半场最后一回合。
ผมยังเล่นอยู่แรงต่ำนะตอนนั้นผมอยู่แพลทินัมแล้วนะครับตอนที่มัน beta ช่วง beta นะคนดูนะต้องพูดอย่างนี้
部署警报器。
โนบรานีโนบราดีไซน์
放置哨兵。
ลงไหมมุมเดิมผมว่าแล้วมันก็เล่นแต่มันก็เล่นแต่มุมเดิมๆอ่ะโอ้อันนี้อันนี้อันนี้เยอะอันนี้เยอะ ไม่เห็นเว้ยช่วยยิงไม่ได้นะเนี่ย อืม สวยสวย
爆能器已部署。
召回机器人。
ต้องออกไปช่วยยิงนะคนดูอย่างเงี้ย
小心！
最后一人。
โอ้ยไม่ตาย ว่าไรเฮก แต่เจ็บหนักนะครับ เออดูสไนเนี่ยเราว่ะสไนล็อกหัวเลยมาย้ายฝั่งนะคนดูทีนี้
攻方获胜。
上半场我方赢家。
สิบเอ็ดตายหนึ่ง โอ้ถ้าได้อีกสักแต้มหนึ่งนี่แจ๋วเลยนะอันนี้สามอีกสามแต้มผมว่าน่าจะเล่นยากอยู่รอบนี้
我方进攻。
ถ้าไม่นับรวมอันนี้นะ มา เก็บมาเลยเพื่อน
爆能器在我这儿。
ต้องบุกต้องเล่น E นะนี่ E เข้าดีกว่านะครับ หวานเจี๊ยบหวานจ้อย เอาละ ฮ่าฮ่า Take it easy เล่นยากอยู่นะคนดูผมบอกเลย Valorant เนี่ย Valorant มือถือนะครับ
上子弹。
ต้องวัดความแม่นด้วยนะเวลาเล่นเนี่ย
混蛋！
部署炮塔。
还剩一名敌人，
สวยสวย
爆能器已部署，
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
完美团灭。
ได้อยู่ได้อยู่
保持警惕，再弱的敌人也是威胁。
อันนี้อันนี้อันนี้ผมต้องไม่นั่นละ ผมต้องไม่ eco นะคุณดูนะถ้าถ้าเริ่มได้เปรียบผมไม่ eco ละ เฮ้ย หายละ ซื้อผิดคนดู
投放蜂群手雷。
偷取视野，不死鸟已解决，小心，还剩一名敌人。
สวยหวานเจี๊ยบโอ้เพื่อนเราแม่งเข้าโคตรไวอ่ะผมเกือบตุยแล้วนี่เมื่อกี้นี้ โอ้เจ็บหนักเลยเมื่อกี้นี้
赛点。
已经命悬一线，就剩最后一下。
ไปไปไป
前往 A 区。
Nobody nobody say เกือบตุยไปแล้วไหมนะ เอาเว้ยเอาเว้ย
封锁他们的眼线。
อิ่มแปรเหมือนเมียปร้อน
警报器已布置。
守命。
投放蜂群手雷，上子弹。
东出击，
อืม
蒙蔽他们。
skill มึงนี่เนาะ โดนกันเอง
上子弹。
防止手灭火要及时。
ลุยเลยดิเดิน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 
还剩一名敌人。爆能器已部署。
สวยหวานเจี๊ยบ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้ลิงก์โหลดด้านล่างครับจะคลิปสำหรับใครอยากเติมเกมนี้ไปเติมได้ที่
攻方获胜。
Richman Shop นะแล้วสำหรับใครอยากจะเติมอ่า ยู ยู Booster นะท่านผู้ชมนะแบบว่าลด ping ลด lag กับพี่นะครับมาเติมกันได้นะนี่ขึ้นมาแล้วเว้ย rank Bronze ใช่ไหมหวานเจี๊ยบคนดูระดับพี่ต้อง เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะครับอือหือโอ้ขึ้นโคตรไวโอ้โห Silver ว่ะ ข้ามขั้นนะคนดูอ่าไม่ใช่พี่เฉย อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า